สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะน้ำมีมีด ยุคต้นๆมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีมีดหลวงปู่ศุขหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มี ครูบาอาจารย์ทั้ง3ท่านเลยนะคะ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะด้ามรวมฝักก็10นิ้วเนาะนะคะเฉพาะใบก็6นิ้วกว่าๆนะคะ เป็นมีดแบบ ชาวบ้านนะคะ ทุกท่านสมัยก่อนก็เป็นช่างชาวบ้านนะคะ เป็นช่างที่วัดนะคะเขาเรียกเป็นช่างชาวบ้านเนาะอาจจะทำมีดออกมาแบบ ง่ายๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม่สวยแต่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ ทุกท่านสำหรับพกพาเนาะนะคะ สมัยก่อนนะคะ ทุกท่าน ท่านตาท่านก็ อาจจะไปบูชามานะคะที่วัดนะคะนี่ค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีตะกรุดฝังตรงนี้แล้วก็มีรอยจานนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามก็จะทั้งด้ามและฝักก็จะเป็นไม้แบบเนื้อแข็งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดยุบต้นๆสวยงามมากๆนะคะ สันก็จะหนานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะ บูชาพูดคุยกันได้นะคะ เรื่องราคาค่ะ มารับชมมีดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน ด้ามรวมฝัก10นิ้วครึ่งนะคะ เฉพาะใบ5นิ้วเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยุคต้นๆนะคะ ทุกท่าน ด้ามก็จะเป็นด้ามเข่ากวางค่ะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนก็จะเป็น ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ไม้ก็จะเป็นงาช้างหรือว่าเป็นด้ามเข่ากวางนะคะ ทุกท่านหายากมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ ข้างก็ไม่สัตว์ไม่คอนนะคะ เป็นลายน่องสิงค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นรอยเสาะรอยตอกเป็นกระดูกงูเป็นกระหนกดอกไม้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสย คนโดนของคนโดนมนต์ดำนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ปราบ ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปเนาะนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะรัดด้วยทองเหลืองนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดยุบต้นๆจริงๆนะคะ เป็นลายน่องสิงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ใบมีดไม่ได้เป็นคราบไม่ได้เป็นสนิมนะคะ ทุกท่านเป็น ส่วนผสมของเหล็กเนาะนะคะ ส่วนผสมมวลสารของเหล็กที่ ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นเหล็กมงคลนะคะ ที่เอามาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะ ทุกท่านนะคะ ท่านใดสนใจโทรมาหาน้ำหรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เล่มนี้ก็จะ 11 นิ้วนะคะ ด้ามรวมฝัก 11 นิ้วเฉพาะใบก็ 6 นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดยุบต้นๆเลยนะคะ พี่น้องนะคะ เป็นมีดยุบต้นๆด้ามและฝักนะคะ เป็นช่างชาวบ้านช่างที่วัดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นช่างแบบว่าสมัยก่อนเนาะนะคะทำออกมาแบบ รูปลักษณ์แบบ สมัยก่อนแบบที่ไม่มีเทคโนโลยีเนาะที่จะทำออกมาที่ ชาวบ้านช่างชาวบ้านก็จะคิด ทำออกมาแบบ ชาวบ้านใช้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะทำออกมาแบบง่ายๆนะคะ แต่มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเป็นลายน่องสิงนะคะ อันนี้รอย จานเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนะคะ ใบมีดก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ใบมีดสวยงามมากๆเลย สมัยก่อนก็จะ มีมวลสารเนาะเป็นใบมีดที่ผสมเหล็กหลายอย่างนะคะ ทุกท่านเหล็กศักดิ์สิทธิ์เหล็กมงคลเหล็กอาถรรพ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนเนาะนะคะ เป็นมีดที่ ยุบต้นๆจริงๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เรามารับชมมีดเล่มนี้นะคะ ทุกท่านนะคะ ด้ามรวมฝัก 16 นิ้วเฉพาะใบ 8 นิ้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามเก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเก่าก็เก่าคือแบบยุบต้นจริงๆนะคะ ถ้าท่านใดมองหามีดยุบต้นๆอยู่นะคะ ที่ ท่านใดมองดูมีดไม่เป็นนะคะ ทุกท่านน้ำ แนะนำให้ ดูมีดยุบต้นๆไว้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านหลวงพ่อปลุกเสกแน่นอนเลยศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ ทุกท่าน อันนี้เป็นมีดหลวงปู่ศุขนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ปราบพวกผีเปรตผีพายผีทเวสีผีเล่ร่อนนะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วก็ มีพุทธคุณปราบพวกสัตว์ที่มีพิษนะคะ ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นจระเข้งูหรือว่าสัตว์ต่างๆ ที่สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ที่มีพิษเนาะนะคะ หลวงปู่ศุขนะคะ ทุกท่านเป็นครูบาอาจารย์ของ หลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเขากวางนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามเขากวางค่ะ เดิมๆค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะ ทุกท่านนะคะ น้ำแนะนำให้ดูมีดยุบต้นๆนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นของหลวงปู่ศุขเช่นกันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามรวมฝัก 19 นิ้วนะคะ เฉพาะใบก็ 11 นิ้วเนาะนะคะ นี่ค่ะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเก่าเดิมๆนะคะ ด้ามก็จะเป็นด้ามเข่ากวางนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นด้ามเข่ากวางนะคะ อันนี้ก็จะรัดด้วยหวายนะคะหวายก็เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะรอยลงพระคาถาอาคมไว้นะคะเนี่ยค่ะ ยันตรีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ รอยลงพระคาถาอาคมไว้ทั้งใบเลยนะคะ ทุกท่าน ใบมีดก็จะหนามากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยคนดนของผีเปรตผีพายนะคะ ผีน้ำนะคะ ทุกท่านที่หรือว่า สิ่งที่ เรามองไม่เห็นเนาะบางครั้งเราเดินป่านะคะ ทุกท่านสมัยก่อนคนแก่คนเฒ่าเขาจะเดินป่าเนาะ อาจจะ ป้องกันภัยต่างๆและสัตว์ที่มีพิษนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ป้องกันสัตว์ที่มีพิษนะคะ ไม่ว่างูไม่ว่าจระเข้สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นหลวงปู่ศุขศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ พุทธคุณสูงส่งมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆ ใบมีดก็จะเป็นใบมีด ผสมเหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เงาดำอย่างนี้นะคะ ผสมเหล็กน้ำพีเนาะเหล็กอาถรรพ์เหล็ก เป็นมงคลนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มวลสารนะคะ เขาจะมาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดก็คือใบมีดที่เป็นเหล็กที่มงคลหรือว่าศักดิ์สิทธิ์เอามารวมหล่อหลอมเป็นตีเป็นใบมีดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญไปไหนมาไหนให้บารมีหลวงพ่อปกปักรักษานะคะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ทุกท่าน ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะคะ ในช่วงสงกรานต์ปีใหม่ของไทยนี้นะคะ ทุกท่าน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ